สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 official นะครับผมตอนนี้ผมก็หายป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาลมา3วันนะครับผม ก็เป็นไข้ หวัดนะครับผมนี่ เรามาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับเสียงก็อาจจะแหบแห้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ็บคออยู่นะครับผมอันนี้นะครับบ้านที่โคราชของผมนะครับผม นี่ แล้วก็โชคดีครับผมมีเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ นี่ครับ พี่เอ นอนอยู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูสำนักงานครับสำนักงานไทยรถแห่นะครับข้างหน้านะครับผม ก็พอดีหายไข้นะครับก็เลยรีบมาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเทสกล้องครั้งแรกนะครับของผมกล้องเพิ่งได้มานะครับไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับผม <laughs> นี่ ก็จะพยายามอัพคลิปให้ดู เรื่อยๆนะครับผม อาจจะ เสียงอาจจะแบบเจ็บคอนิดนึงนะฮะพอดีเสียงดังไม่ได้ ยังจะไอนะครับผม ก็ยังป่วยอยู่ นะครับ นี่ มีสำนักงานเฮ้ย เสี่ยเอ็มมาแล้วนะครับตอนนี้ เสี่ยเอ็มมาแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ย สวัสดีครับ
<laughs> เสี่ยเอ็ม
เฮ้ยกล้องใหม่อ่ะ
มาที่เสี่ยเอ็ม JO2 มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับโอ้โห กล้องใหม่ด้วยไม่ธรรมดา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนครับผม อันนี้เรามาลองกล้องใหม่ป๋าอาร์มกันได้สวยป่ะ โคตรสวยเลย
<laughs> นี่ครับผมอันนี้ก็น้องบอสนะครับแนะนำทีมงานนี้น้องบอสมือตัดต่อไทยรถแห่นะครับผมอ้าวน้องเกมไปไหนล่ะ
แจ๋ว สวัสดีครับ นี่น้องเกม
น้องเกมเหมือนเพิ่งตื่นเลย
ใช่แล้ว
เกมอันนี้เกมมือซาวไทยรถแห่หน่วยที่2ครับช่องอะไรนะ
อะไรวะ
เกมซาว
ระบบเสียงไทยรถแห่
เกมระบบเสียงไทยรถแห่ Official นะครับผม นี่พี่แก๊ป เราทำพี่แก๊ปพอดี เป็นไงพี่วันนี้ร้อนไหมครับ ร้อน
ร้อนครับ
สู้เนาะพี่
ครับผม
<laughs> นี่พี่แก๊ปนะครับผมเอานุ่นจานบอลกีตาร์จะกลับแล้วเหรอ
ยังอ้าว จะอาบแล้วเลยนะ
สัมภาษณ์ก่อน อันนี้จานบอลครับพอดีเลย อันนี้จานบอลอยู่น้ำเถียงอยู่กับบอลไทยรถแห่ใช่ไหมช่อง
ใช่แล้วครับ
ฝากติดตามเนาะจะกลับแล้วเหรอนี่
ฝากติดตาม จะกลับแล้วเดี๋ยว
เอาไว้คลิปหน้าว่าที่เรานัดกันไว้เนาะพอดีนัดกันไว้แล้วคลิปล่มเพราะว่าผมป่
ใช่ อ่า เออ
วยก่อน
มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง 24เดี๋ยวเจอกัน
บ้านพีเอ็ม ทีเด็ด เฮ้ยเย้24ฮะ
24
ไปเหรอ
เออแม่ผมไปผมจะไปขี่รถให้
เฮ้ยเย็ดเจ โอเค
โอเคครับ
ได้เจอกันครับเป็นไงครับผมโอ้มีเซอร์ไพรส์ครับบอสโจ โอเคครับเจอกันแน่นอนบ๊ายบายเจอกันไฟ โอเคครับโอ้โห ข่าวดีเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าสำนักงานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่หน้าสำนักงานก็จะประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยกล้องใหม่งามว่ะ
ก็จะมีพวกกะเพราพวกอะไรเงี้ยอันนี้พ่อค้า
พ่อค้ากำลังเตรียมร้านอยู่
กำลังจะขายใช่ไหมวันนี้พ่อค้าก็กำลังจะขายกะเพรานะครับ
เรามาหาจะเพาะอยู่
ให้ นี่พ่อค้าเพิ่งตื่น เมื่อวานนี้ให้เฝ้าผมนะ แต่ผมได้เฝ้าอ่ะ ใครจะติดตาม story คนดู
ไม่รู้ว่าใครเข้า
2,500 ครับ
เออ
นี่ร้านกะเพราน้องต้านะครับ อยู่หน้าสำนักงานไทรถแห่นะครับ จะบอลอ๋อจะมันเอาของเอารถมาขึ้นของนะครับ นี่ หน้าสำนักงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ มาสำนักงานก็จะประมาณนี้นะครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวตั้งร้านใหม่
ไม่สัตว์น้ำข้าว
กำลังหุงข้าวอยู่เลย
สำนักงาน
เอา
ไทยรถแห่ ไทยรถแห่
ผาเอ็มมีอะไรมาฝากเนาะทีนี้นี่
เอาสวัสดีครับเสี่ยเป็นไงบ้างนี่เอานี่ของฝากซื้อผลไม้มาฝาก
โอ้ มาตั้งเมื่อกี้แล้วก็แบบมาให้ โอ้ขอบคุณครับ
เลือกโอ้หนักหนักหนัก
โอ้ซื้อหลายเทโอ้ยกมาได้บอสเอาไปเนี่ย
กินในพ่อเนี่ย โอ้หนักหนัก เออเอาบอสเอาไปเนี่ยน้องบอสครับเป็นไงเนี่ยอาการเป็นไงดีขึ้นยังนี่
บักละ พูดต่อ ดีขึ้นแล้วครับผม
เออเฝ้าหายเฝ้าลงคลิป
ครับ
พี่น้อง FC คิดฮอดแน่
ครับ2 วันแล้ว
นี่ครับเสี่ยอาร์ม
เสี่ยเอ็มก็
นอนโรงพยาบาลกี่วันนี่
นอน3 วันครับ
นอน3 วัน
ผมไม่ลงคลิปน่ะไม่เป็นไรนะเพราะผมนอนโรงพยาบาลไงแต่ว่ามีช่องหนึ่งที่ไม่ลงคลิปแหม
นอนไม่ตื่นแล้ว ไม่สบายด้วยแต่ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
อ๋อแต่พี่ป๋าเอ็มก็ดีขึ้นแล้วนะครับอ้าวจันบอลไปไหนด่ะ
เอาจานบอลมือกีตาร์ไทยรถแห่
อยู่น้ำเถียงเดี๋ยวเจอโปรเจกต์กันเร็วๆนี้เฮ้ย24เข้าไปได้นี่
ไปไหนไปไหมนี่
24 ไปได้นี่
เฮ้ย
ของจริงครับ
โจสอง
แม่สมัครผมขับรถมา
อ๋อ เฮ้ยเอาเรื่องแม่ไปใช่ไหม
อ๋อ
แต่
เฮ้ยของจริงอันนี้คือขับรถไปให้แม่เอาคือบอลลงเรียนนะแม่เลย
เออ
โอ้ยมันเดี๋ยวผมผ่าฟังแล้วอะไรครับ
โอ้ฟังแม่เบ้า
เออ
มันบอกคือจังเขาไปเรียนเองนี่
ต้องใช่
คนละแบบเลยดิ
คนละแบบเลยอ๋อบอกแม่ว่าผมเรียนน้ำมา
เดี๋ยว
จังว่า
พี่ก็ยังไม่ได้เรียนที่รู้ได้ยังไง
ไม่ก็แบบมันต้องดีแน่เลยไงดูจากเสี่ยอาร์มดูจากเสี่ยอาร์มนี่รุ่นพี่
อ๋อดีแน่นอนดีแน่นอนดีแน่นอนโอเค โอเค
เฮ้ย ของจริง
โอเคครับ
ตอนนี้เสี่ยอาร์มก็ดีขึ้นแล้วนะครับทุกคนครับ
ดีขึ้นแล้วครับ
เป็นไหนตอนนี้ก็ 70%
ก็70 80ก็พรุ่งนี้น่าจะได้เดินทางได้ครับ
70แล้ว เราจะไปไหนกันนะพวกนี้
พรุ่ งนี้ไปกาฬสินธุ์ครับไป
ไปกาฬสินธุ์
วัดพระธาตุหมื่นหินใช่ไหม
เราไปกราบหลวงปู่มาศิลา
วัดหลวงปู่ศิลานะครับ ประมาณบ่าย 3เนาะ
ใช่
ที่บอสโจนัดไว้ก็เลยตอนแรกนึกว่าเช้า ทีนี้ถ้าแบบเช้านี่คือคงจะไม่ไหว
ไม่ไหวกัน
ครับก็เลย
แต่ว่า
เห็นบอสโจว่าบ่าย 3ก็โอเคครับ
บ่ายสามก็โอเค ไปทันเนาะโอเคครับ
ทันแน่นอนครับผม
นี่เดี๋ยวไอ้ได้ข่าวว่าซื้อกล้องใหม่ใช่ไหมครับนี่
ใช่อันนี้ลองครั้งแรก
ลองไอ้นี่เป็นกล้องอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่า ระบบเสียงจะชัดไหมอะไรเงี้ยของอิสตา
อ๋อ
360ครับผม
สตาร์อินสตาใช่ไหม
ใช่อิสตา
อินสตา 360โอเคเดี๋ยวให้ทุกคน รอชมคลิปใหม่ช่องเสี่ยอาร์มเลยลงเย็นนี้เลย
ไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่าอันนี้ไม่รู้ว่าไฟล์มันจะหนักไหมต้องรอโหลดครับอีกทีหนึ่งแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช้ได้
ลงวันนี้ไหม โอเคครับ
ครับก่อนครับก่อนครับ
ตอนนี้ โอ
ครับ
ครับ
เคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
นึกว่าจะไปเรียนด้วยกันนะให้แม่เรียนเฉย
เดี๋ยวดูกัน
ให้แม่เรียนเฉยฮะ
เอาไปเรียนแทนแม่
ก็นี่ตอนนี้อยู่หน้าสำนักงานไทยรถแห่นะครับ
เรามาสอนแม่ โอเคครับ
อันนี้ก็จะมีทั้ง
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดู
ว้าย อันนี้ก็จะมีทั้ง
บรรยากาศหน้าสำนักงานตอนนี้ก็
นักดนตรีนะครับนอนแล้วก็มุมซาวนะครับ
ทีมงานนะครับ อันนี้คือน้องต้าจากไทยรถแห่
นี่ ฝั่งนี้เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ช่วงเข้าพรรษาก็เปิดร้านขาย
อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ
อะไรบ้างครับพ่อค้า
อันนี้คนจะมีคนเฝ้าสำนักงานคนหนึ่งไม่ค่อยได้กลับบ้าน
เฮ้ยมีด้วย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุยกัน
มีขนมปังปิ้ง
เดี๋ยวมาอุดหนุนกัน
เดี๋ยวอีกเท่าไหร่เปิดร้าน
น้องชายครับน้องชายผมเองน้องเกมนะครับโอ้ โอ้คือมันโก้แท้เกม
ใครอยู่จอหอนะครับก็แวะมาได้
โอ้ยคือมันใหม่แท้
ไม่ไหว
นี่ครับอันนี้พวกผม renovate กันเองนะครับตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้อันนี้เช่านะครับตรงนี้ต้องบอกก่อน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
renovate เองนะครับอันนี้ก็ทำเองนะพี่น้อง
เอก Official
อันนี้ก็ให้พี่ชาทำให้นะครับตรงนี้
ต้า ยังไม่มี
แล้วก็อันนี้รอยผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ทาสีทาอะไรครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะครับมันก็จะเราปรับปรุงให้อยู่ได้แล้วอยู่ปากทางด้วยนะอยู่ตรงใกล้ๆอบต.จอหอเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ค่าเช่าไม่แพงนะครับก็เลยว่าเอามา
ตรงนี้
renovate แล้วก็ดูดิพี่น้องได้ห้องได้อะไรอย่างดีนะครับนี่คุ้มนะครับผมว่า
อายุน้อยแต่
ก็เช่าไม่แพงนะครับ
ความสามารถน้องทำซาวเก่งมาก
มีทั้งสองห้องอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ได้ renovate ก็ยัง
แชร์ด้วยครับ
พอได้นะครับผมอันนี้เป็นรูป
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ที่พวกผมไปเที่ยวกระบี่กันนะครับ นี่ก็รูปรวมของทีมงานนะครับรักมาก รักมากๆครับผมรักทีมงานครับทีมงานนี่
โทรเพื่อรับสิทธิ์เอ้า
อันทีมงานนี่รองจากครอบครัวเลยรัก
คือมันโทรทางไหน กูสมัครมาแล้ว
จริงๆรักเหมือนครอบครัวเลยพูดได้ว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่ผมฝากของฝากมาจากซิดนีย์ตอนนั้นผมไปเล่นแสดงที่ออสเตรเลียนะครับ ซื้อมาฝากนะครับซื้อมาฝากเกม นะครับ ก็ ฝากพี่น้องก็ติดตามนะครับ ทุก คนในไทยรถแห่แล้วก็ฝากติดตาม ไทยรถแห่แล้วก็ฝากติดตามช่องเสี่ยเอ็ม Official ด้วยนะครับวันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งแล้วก็อาจจะไม่ได้ตะโกนเนาะ เพราะว่ายังรักษาเสียงอยู่ <laughs> แต่ก็พยายามทำคลิปให้ได้ชมนะครับก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวกะเพราน้องต้าให้ชมนะครับวันนี้กะเพราหน้าสำนักงานขายจริงๆนะครับ
ขายจริงๆครับ
ขายเท่าไหร่
25ครับ เพิ่มไข่30
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมีขนมปังปิ้งด้วย
ครับ แต่ว่าขายจำกัดเวลานะเพราะว่าขายชั่วโมงเดียวแล้วก็ปิดยาวเลย
<laughs> โอเค
<laughs> พ่อค้าเขามีธุระด่วน
ไม่ได้มี
นี่ครับอยู่ตรงหน้านี่ครับนี่ ทำเลดีนะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นถนนเส้นตัดหลักหน่อยนิดนึงใกล้ๆออกไปนู่นก็บายพาสนะครับ แล้วก็อบต.จอหออยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ค่าเช่าก็โอเคนะครับพวกผมก็รีโนเวทตรงนี้ใหม่กันเนี่ย ข้างหน้าสำนักงานครับก็ พออยู่ได้เขาให้ทีมงานอยู่ได้ครับผมจัดการ ดูแลค่าเช่าให้ทีมงานออกค่าไฟค่าน้ำเอา นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ